สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย พบพ้อกับบ่าวศักดิ์คือเก่าครับ มื้อนี้พามาเลาะชมสวนฝรั่งเนาะครับเนาะ อยู่ที่อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยเนาะครับเนาะ พามาชมสวนฝรั่งเพิ่นเนาะครับเนาะ โอ้ย อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย มาครับมา โอ้ เลาะชมสวนฝรั่งเนาะครับเนาะ ปรัชญา นี่นะครับ สวนฝรั่งเพิ่นเนาะครับเนาะ อยู่ที่อำเภอเชียงคานเนาะครับเนาะ โอ้ อย่างงามเลยครับ นี่ครับ อย่างสวยงาม นี่ฝรั่ง ร่มรื่น สวยงาม นี่ครับ เลาะเนาะครับเนาะ ชมสวน อยู่ที่อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยเนาะครับเนาะ โอ้ สวนเพิ่นก็ใหญ่เติบครับ เลาะมาครับ ว้า มีต้นทุเรียนนำ ต้นทุเรียน อย่างดีเลยครับ นี่แหละครับ มีปลาพร้อมเลยครับ สวนเพิ่นมีปูปลา โอ้ อุดมสมบูรณ์ เพียบพร้อม สวนฝรั่งนะครับเนาะ ฝรั่งนี้เป็นฝรั่งกิมจูเลยครับ ฝรั่งกิมจู ฝรั่งกิมจูเนาะครับเนาะ นี่นะครับ มีปู มีปลา ธรรมชาติสวยงามครับ สวนเพิ่นร่มรื่น ฝรั่งเพิ่นนี่ โอ้ กิมจูของเพิ่นนี่งามครับ อยู่ที่อำเภอเชียงคานเนาะครับเนาะ เพิ่นขายอยู่หน้าทางเลยครับเด้อ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะชิมฝรั่งเพิ่นเด้อครับ แซ่บกรอบหวานนุ่ม หวานกรอบนะครับ ฝรั่ง นี่ครับ โอ้ สวนนี่ มาแวะชมเด้อครับ มีกระท่อมพักนำเลยครับ นี่กระท่อมอยู่ฝั่งนี้นะครับเนาะ บรรยากาศ โอ้ย สุดยอดแฮงครับ พาเลาะไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ชมวิวทิวทัศน์สวนฝรั่งนะครับเนาะ สวนฝรั่ง โอ้ อย่างงามเลยครับ พี่น้องป้องปาย ขอบพระคุณทุกท่านเด้อครับ ที่เข้ามารับชม ที่แวะมาให้กำลังแรงใจบ่าวศักดิ์เนาะครับเนาะ พาชมพาเลาะ นี่นะครับ ฝรั่งเนาะครับเนาะ สวนฝรั่งธรรมชาติ อันสวยงามเนาะครับเนาะ นี่ครับ สวยงาม นี่ครับ มาทางพี้ครับ มา เพิ่นก็มีการขุดคลองเนาะครับเนาะ ขุดคลอง คลองไส้ไก่เนี่ยครับ ยาว แล้วก็เพิ่นเลี้ยงปลา แล้วก็ให้ฝรั่ง ฝรั่งนี่ก็ออกลูก โอ้ ดก เพราะว่าบ่ต้องหดน้ำเด้ครับ เพราะว่าเขาจะกินน้ำจากในคลองเลยเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ปลูกผสมผสานเกี่ยวกับมีทุเรียนก็มีทุเรียนเนี่ย ทุเรียน ปลูกเผื่อฝรั่งหมดอายุปุ๊บ ทุเรียนก็ได้ต่อเลยครับ ทุเรียน นี่ครับต้นทุเรียน โอ้ย อย่างงาม นี่นะครับเนาะ มีทุเรียนแล้วก็ เพิ่นก็เลี้ยงปลา เลี้ยงปลานำคลองเนาะครับเนาะ เป็นเศรษฐกิจ เฮ็ดแบบได้สวยงามมากเลยครับ เป็นแหล่งแบบว่าเลี้ยงปลา ขุดคลองไส้ไก่เนาะครับเนาะ โอ้ เฮ็ดได้งามแฮง สวนเพิ่น สวนคุณพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะ มีทั้งฝรั่ง ฝรั่งเพิ่นก็กรอบ เพิ่นขายอยู่ในข้างถนนนะครับ หน้าสวนเลยครับ ขายหน้าสวนเลย ใครผ่านมาทางเชียงคานแวะอุดหนุนได้ครับ เด้อ ทางปากชมอยู่แถวบ้านผาแว่นเนาะครับเนาะ ก่อนสิฮอดบ้านผาแว่นเนาะครับ ถ้ามาทางปากชมก็ก่อนจะถึงบ้านผาแว่นเนาะครับเนาะ เพิ่นสิมีบ่อนขายเพิ่นอยู่ โอ้ ฝรั่งเพิ่นแซ่บเลยครับ กรอบนะครับ มาชิม กำลังตัดนะครับ ฝรั่งเพิ่นกำลังตัดครับ ผู้ใดมาก็มาเยี่ยมชมเบิ่ง อุดหนุนฝรั่งเพิ่นได้เด้อครับเด้อ แซ่บ แซ่บครับ ถ้ามาจากทางเชียงคานก็ก่อนจะถึงไอ้โรงโม่หินนะครับเนาะ ก่อนออกจากบ้านผาแว่นมาหน่อยหนึงสิมีอยู่ครับ มีเต็นท์เพิ่นขายเนาะครับ เพิ่นเก็บสดซุมื้อครับ รับประกันเลยครับ กรอบ เพราะว่าบ่าวศักดิ์ซิมแล้วครับ โอ้ย แซ่บ แซ่บหลาย เนี่ยครับ เพิ่นเฮ็ด โอ้ เฮ็ดงาม เฮ็ดงาม แล้วก็เยี่ยมชมบรรยากาศร่มรื่นเนาะครับเนาะ ธรรมชาติ แล้วก็เพิ่นเฮ็ดสวน โอ้ย งามพี่น้อง พี่น้องป้องปาย เนี่ยครับ เนี่ยเพิ่นก็ปลูกทุเรียนเนาะครับเนาะ ทุเรียนเสริมไว้เนาะครับเนาะ เนี่ยตามนี่ นี่ครับ ฝรั่งกิมจูเนาะครับเนาะ ธรรมชาติอันสวยงามของเพิ่นสร้างสวนของเพิ่นเนาะครับเนาะ <coughs> นี่ นี่เป็นคลองขุดคลองไว้รอบเนาะครับเนาะ เนี่ย ฝรั่งเพิ่นก็หลายอยู่เด้ครับ ฝรั่งพู้นสุดพู้นเด้ครับ นี่ครับ ธรรมชาติเพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ด ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนาะครับเนาะ พืชผักทำสวนเนาะครับเนาะ โอ้ ได้สวยงาม ขอบพระคุณทุกท่านเด้อครับ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจบ่าวศักดิ์เนาะครับเนาะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขสมหวัง อย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆ ปังๆ เนาะครับเนาะ มักกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขสมหวัง เฮงๆ ปังๆ สวัสดีครับ